สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่เจ็ดพฤษภานะคะเราพามาเดินตลาดนัดไปรษณีย์หลักสี่ค่ะ
ต้นนี้นครนายกต้นละห้าบาท
ตลาดนัดใหญ่นะ มีวันที่เจ็ดที่แปด
ดูต้นไม้กันค่ะทุกคนตลาดนัดไปรษณีย์
ไปดูกันค่ะ
ต้นเฟื่องฝอ
ไม่อันอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะเป็นพันเก่าแล้วไม่ดอกซ้อน
มีปลาด้วยพี่
มันดอกชั้นเดียวเลย
พี่โสเอาอะไร
เนี่ยจะ
ดูพี่เชลี
แต่ก่อนนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ
งามมาก
อะไรใบสะระแหน่
แล้วปลูกทำไมไม่งามเหรอ
เราเอาไปปลูกทีไรตายทุกที
ส่วนใหญ่จะมีแต่ดอกซ้อนอย่างเงี้ย
ดูพริกหยวกออกเม็ดละ
เยอะ
ต้นละกี่บาท
ดอกชั้นเดียวจะมีอยู่อันเดียวเนี่ย
ไม่รู้
พริกหยวกเหรอ
อันนี้เขาเรียก
หยวกก็มีค่ะหยวก
ตลาด เป็นไม้มงคลนะครับไม้
ต้นละกี่บาท
ต้นละยี่สิบค่ะ
ใบใบไม้
นี่
สามอย่างห้าสิบ
สวยกันมาก่อน
พี่ไม่เอาอ่ะยี่สิบเองยี่สิบเอง
นี่ หยวก
เนี่ย
ออกเม็ดละ
อ๋อที่ซื้อที่นู่นก็
ไอ้มะเขือเทศราชินีก็มีนะคะ
ไม้มงคลแค่นี้พี่แต่อยู่ตลาดนี้เมื่อก่อนเนี้ยตอนไม้
อันนี้เหรอคะ
เนี่ยมะเขือเทศราชินี
ด่างแพงๆอ่ะอย่างนี้สามสี่ร้อยนะ
พี่อยากได้อะไรสั่งได้
พี่ขายไม่กี่ร้อย
เฮ้ยอันนี้ถูกอ่ะอันนี้สามต้นยี่สิบเหรอ
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังอยู่อีกวันหนึ่งไปเอาที่บ้านได้
ร้อยห้าสิบ
นี่พริกขี้หนู
ที่ไปซื้อนครนายกไง
ทีนี้
อ๋อ
นี่พริกขี้หนู
ไม่ไม่ต้องกลัวแพงแต่ว่า
นครนายกไอ้
อันนี้พริกจินดา
ตลาดมันยังมันเป็น
ต้น
พริกขี้หนูค่ะทุกคน
ไม้ที่เขาเล่นกันอยู่ นะครับผม
พริกเราไม่ออกเม็ดเลย
แล้วแล้วแต่เป็นบางตัว
อันนี้พริกจินดา สามต้นยี่สิบเหมือนกัน
ไว้เสียต้นเท่าไหร่
โอ้ยเซียนร้อยหนึ่งไซส์เนี้ยถ้าเป็นไซส์
โอ้ยเซียนต้นมีห้า
แต่ว่าไม้พวกนี้อย่าอย่าไปใส่ดินครับผม
เอาเหรอ
อ่าเดี๋ยวถ้าไปใส่ดินเรานานๆไปเรารดน้ำบ่อยๆมันจะเน่าไปใส่ดินเป็นถุงไม่ได้เลยนะถามผมได้นะครับผมเป็นบางทีผมทำเอง
เอาเหรอ ตายตาย ตายแหละ บ้าน
ผม
ใส่ดิน
ใส่ดินเป็นถุงอ่ะพี่ไม่ดีหรอกนานๆไปตอนแรกๆไม่มีปัญหา
ต้นเท่าไหร่ต้นละร้อย
อ่าใส่กาบมะพร้าวอย่างเดียวเลยน
โอ้ยี่เทียนต้นละร้อยค่ะทุกคน
ชวนชมเหมือนกันนะพี่ถ้าพี่ปลูกอ่ะถ้าพี่ซื้อไปปลูกซื้อจากไหนก็เหมือนกันนะไม่ใช่
สวยนะ ตลาดนัดไปรษณีย์หลักสี่ตอนนี้
ซื้อจากผมเราจะนี่ อ่าแล้วซื้อไปใหม่ๆเงี้ยถ้า
ความที่ชอบรดน้ำเช้าเย็นปลูกไม่ได้เลย
ถ้าดอกมันเยอะๆเงี้ยนะพี่อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะโรยเร็ว
เน่า
ที่สารแหน่อ่ะซื้อไปที่ไหนตายทุกที
อันนี้ถ้าสะระแหน่นะครับถ้าเรา
ต้นนี้ของแท้ค่ะไม่สูงมากนะคะ
ถ้าเราปลูกปลูกลงดินหรือปลูกลงกระถางถ้าปลูกลงกระถางก็อย่าไปใส่ดินแบบผมบอกเลยใส่มะพร้าวอย่างเดียวแล้วอย่าไปรดน้ำบ่อยมันมันชอบชื้นอยู่แต่มันไม่ชอบแฉะ ปลูกเยอะ
ต้นส้มเนี่ยเจลีไม่เอาต้นส้มอ่ะ
ไม้บางอย่างเราเราต้องเข้าใจเหมือนกัน
ยังไม่ ยังอยู่นะน้องให้ไปอ่ะ
ครับ
ไม่ตายอ่ะ
รถไอ้
อ้าวลูกเต็มเลย
เอาเปล่าเอาเปล่า
ดูนี่มันมันไม่รู้โรยเหรอ
พี่เอาไหม ดูต้นมะลิดิพี่ มะลิพี่เจลีไม่เอาเหรอ
เอา
ตูมตูม อืมน่าจะหอมอ่ะ
ซื้อไปปลูกที่นู่นตาย
จริงเหรอ
ที่ห้องหนูยังสวยอยู่เลย
ฝากน้องซื้อมากี่รอบตายไปหมด
ครับผม
ปลูกยากว่ะ
นะ
ที่นู่นอ่ะปลูกไม่ขึ้น
อัน อันนี้
ของหนูสวยมาก
อืม
เล่นเล่นได้แต่ว่าตัวนี้ถ้าเราใส่ไปแล้วยังเป็นเม็ดเหมือนเดิมใส่ครั้งหนึ่งอยู่ได้สามเดือนตัวเนี้ย
เลยเก็บ
ใส่ใส่ใส่สองอันได้ได้ผมแต่ว่าตัวนี้ไม่
ตอนนี้ตะวันทำอยู่ไหนวะเนี่ย
ก่อนที่ อยู่นู่นไง
นู่นพัดลมตัวใหญ่อยู่นู่น
ที่เดิมไหม
นิคมอุตสาหกรรม
อืม
ร้านค้าช่วยให้
สอบบุญรอดไม่เข้าเข้าไม่ได้
มี
คอยคอย
คนใหญ่กว่า
เราต้องมาโพส
อ้าวร้านนั้นไม่มาเหรอ
เอาร้านไม่มา
อาจจะมาหมดเลย
ดูเสื้อผ้านะทุกคนราคาไม่แพง เดินดูเรื่อยๆ เขาย้ายย้ายฝั่งหรือเปล่า เหมือนตรงนี้ปกติอยู่ฝั่งนู้นใช่เหรอ
โซลาร์เซลล์นี่เลยไม่ต้องซื้อแล้ว
ทำไม
ก็พี่สั่งถ่านมาแล้วไปเปลี่ยนใช้ได้
เอาเหรอ
ไปติดแล้วใช่แรงกว่าเดิม
เหรอ
เพราะซื้อถ่านแรง ซื้อถ่านก้อนละห้าร้อยกว่า
อ่า อืมของกินของกิน ของกินค่ะทุกคนขนมเบื้อง นี่ร้านแว่นค่ะทุกคน
ร้อยเจ็ดห้า ยาวร้อยเจ็ดห้า
อันนี้สายตานะ
แล้วยาวสองร้อยอ่ะ
ระดับสายตา
สองร้อยก็อยู่ในนั้นนะคะ พี่ใส่แว่นร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ดูเอา อยู่ในนั้นนะคะในกล่องนั้น
แต่มันก็ชัด
พี่ใส่แว่นดูค่ะ พี่ไม่ใส่แว่นนะพี่ก็มองไม่เห็น
ไหนเดี๋ยวเดินดูก่อน มีอะไรกินได้บ้างโอ้ยส้มโลเท่าไหร่เนี่ย
หลายรอบแล้ว ซื้อมาซื้อถั่วไปขีด
ปลาส้ม
แต่มีนี่สากลนี่
ได้แล้วหมูเหรอ
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง หมูปิ้งถูกอร่อยนะทุกคนหวานด้วย ลูกชิ้นค่ะทุกคน ร้านนี้น่ากินค่ะทุกคน
เอาแบบกรอบหรือแบบนุ่มเอารวม
เอาเอารวมรวมกันได้ไหมพี่ เต้าหู้ค่ะทุกคนวันนี้กินมังสวิรัติ ป้ายุพาเต้าหู้ทอด
ขอบคุณค่ะ
ปลาเส้นค่ะทุกคน
ต้องรอให้เรียกก่อนถึงจะเอามาให้ ขนมมัดต้มแซ่
มีน้ำแข็งแบบว่าช่องดูดด้วยนี่โต๊ะลืมอีกตัวนึงเลยจัดร้านไม่เสร็จ
อ๋อ
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะกระปุกละยี่ห้า
เท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทค่ะทุกคนกล่องละ เดี๋ยวมองมองมุมกว้างๆหน่อย ตลาดนัดไปรษณีย์ใหญ่อยู่นะทุกคน อ่ะ เดินต่อไปไหนดีพี่ เดินพยายามเดินช้าๆไม่ให้กล้องสั่นนะทุกคน เทียบปากหม้อ ปลาตัวใหญ่มากทุกคน เทียบปากหม้อ ขนมครก
ค่ะไว้ก่อนค่ะ
อะไรจับดีๆไม่ได้อ่ะ ลมหมุนไฟอะไร
เดี๋ยวกลับบ้านจัดให้
พี่สามมากี่วัน
เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทจ้ะพี่
ปลาส้มกำนันจุนทุกคน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำ
เดินวนอีกรอบทุกคน ไปอีกด้านดีกว่า เดี๋ยว
อิ๋วสวัสดีค่ะ
กาแฟว่า
ไม่เอาไม่เอาพี่ ขนมจีบค่ะ
หวานเจี๊ยบเลยครับโอ้หวานเจี๊ยบเลย
ส้มไต้หวันทุกคน พี่ได้ของครบแล้วเหรอ ทำไมมันดูน้อยวะ
ไอ้นั่นไม่มี
ถั่ว ถั่วไหมล่ะ
ไม่เอาไม่อยาก จะกินบะลาน้องจะกิน
ไม่กินไม่กิน
จะซื้ออีกยาปกผมไม่มี วันนี้
โอ้ย อืม
อันละร้อยห้าสิบ
หนาไหม
หนึ่งจุดห้าคูณ
หมายถึงอันหนึ่งร้อยห้าสิบเหรอ
ได้หนึ่งจุด ใช่
อุ้ย ถูกนะ
ใช่
อันหนึ่งร้อยนึงอ่ะ
แต่พี่ไม่ซื้อมาตั้งแปดพัน
อุ้ยบ้า เออ นั่นพลาดคนละอย่างกัน เฮ้ยนี่ก็
แต่ราวแขวนมันเป็นสแตนเลส
ก็นี้ก็โอเคนี่หว่า หนูไปใส่ไม้เสียบแล้วก็ดีเลยเนี่ย
ต้องดูหน้าต่างว่ากี่เมตร
น่าจะได้อ่ะคน อันนี้รองเท้านะคะ เนื้อดีเนื้อดี นี่เราเจอคนเลือกเสื้ออยู่
เนี่ย
ได้แล้วเหรอได้ไหมพี่ เออน่ารักว่ะ
เสื้อเด็กเหรอ
สีเขียวอ่ะ เออพี่ชอบไม่ใช่เหรอ
ดูไปก่อนนะพี่ไปกดตังค์ก่อน
โอเคโอเค เลือกเสื้อกันอยู่ทุกคน ตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะทุกคนพี่เขาเลือกเสื้ออยู่แล้วเราเดินถ่ายของเขาเรื่อยๆดีกว่า อันนี้ มีสินค้าดีๆให้เลือกเยอะ สวยด้วยทุกคนราคาก็ไม่แพง ถ้าใครมาแถวหลักสี่แวะมาอุดหนุนแม่ค้าที่นี่ได้เลยค่ะ ของเยอะ เสื้อผ้าของกินข้างในเยอะเลย